Hey, I was doing just fine before I met you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
I drink
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เห็นออกในคลิปนี้วันนี้ห้ามเลื่อนผ่านไปเด็ดขาดนะ เพราะว่าวันนี้นะคะออกมีไอเทมเด็ดค่ะ ที่ช่วยเนรมิตผิวหน้าของเราให้สวยเป๊ะปัง อลังการเวอร์ในแบบฉบับของออมาฝากกัน นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ imin รองพื้นหน้ากากซิลิโคนนาโน มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ ค่า พี เอ บวกบวกนั่นเองค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เขาเลิศมากๆค่ะ เพราะเขาเป็นทั้งบำรุงกันแดดแล้วก็รองพื้นในตัวนะคะ เดี๋ยวออให้ดูเนื้อของเขาเนาะ ตัวนี้เขามาด้วยกันทั้งหมดหกเฉดสีนะคะ แต่อย่างใบหน้าของออใช้แค่เบอร์สองค่ะ เห็นไหมคะว่าเนื้อของเขามีความบางเบามากๆเลยค่ะ เวลาที่เราลูบไปนะคะ จะแห้งทันทีเลยนะ ไม่เหนียวเนอะหนะแน่นอนค่ะ ทาที่มืออาจจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเวลาที่เราทาลงไปบนใบหน้าเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เนื้อของเขานะคะมีความบางเบามากๆเลยค่ะ เกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะมีความยืดหยุ่นตัวได้ดีที่สุด สามารถปกปิดจุดบกพร่องต่างๆบนใบหน้าของเราได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ปกปิดได้มากกว่าคอนซีลเลอร์อีกค่ะ เวลาที่ทานะคะ เหมือนกับว่าเราฉาบปูนบนใบหน้าเลยค่ะ ปกปิดได้ทั้งรอย ปิดได้ทั้งหลุม แต่ว่าปูนนี้ช่างเบาแล้วก็นุ่มหอมเหลือเกิน มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ ค่า พี เอ บวกบวก ช่วยปกป้องผิวหน้าของเราจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้อย่างเลิศมากๆค่ะ สามารถกันน้ำกันเหงื่อ รับประกันได้เลยนะคะ ว่าในระหว่างวันใบหน้าของเราจะยังสวยเป๊ะไม่ไหลมันเยิ้มแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ บอกแล้วนะว่าเลิศที่สุดเลยค่ะ แค่ตัวนี้ตัวเดียวใบหน้าของเรานี่สวยใสเนียนกริบเป๊ะปังแน่นอน ใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยในการทำให้ใบหน้าของเราสวยฉ่ำเนียนกริบแบบนี้อยู่นะอ๋อขอแนะนำเลยค่ะ imin รองพื้นหน้ากากซิลิโคนนาโน แค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะ วันนี้อ๋อต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย